การรับรององค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ สไลด์นี้เนี่ยท่านจะได้เห็นภาพรวมที่เป็นสากลนะคะว่า ถ้าบอกว่าความเป็นสากลแล้วเนี่ยสคช.หรือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นตัว AB เราไม่ได้เป็น AB นะคะสิ่งที่ท่านต้องทราบก็คือว่าตามโครงสร้างใหญ่ของทั่วโลกเนี่ย ระบบการรับรองเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องขององค์กรระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องของการยอมรับร่วมเนี่ย IAF เนี่ยจะมีเรื่องของ AB นะคะหรือว่า Accreditation Body เนี่ย AB ใหญ่ของประเทศไทยคือ สำนักงานคณะกรรมการการมาตรฐานแห่งชาตินะคะซึ่งเป็น AB เดียวของประเทศ เอ๊ะทำไมสคช.ทำหน้าที่คล้ายๆ AB คล้ายๆ Accreditation เนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้เป็น AB เราเป็นเหมือนเจ้าของตัวมาตรฐานอาชีพอันนี้ Assessor เองต้องรู้นะคะว่าตัวเราเองเนี่ย เราไปทำการรับรององค์กรที่มีหน้าที่รับรองก็จริงด้วยอำนาจตามพรดที่กำหนดของเราแต่ถ้าพูดถึงในเวทีสากลแล้วเนี่ยเราจะต้องขยับมาอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ก็ตามชาร์ตที่เห็นนะคะสามเหลี่ยมข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการมาตรฐานแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็น AB ใหญ่ของประเทศเนี่ยก็จะถ้าเข้าสู่ระบบที่เป็นสากลแล้วเนี่ยสคช.เองจะขยับอยู่มาข้างๆเพราะเราเป็นเจ้าของมาตรฐานอาชีพเราเป็นเจ้าของ องค์กรรับรองที่เราให้การกำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนเพื่อที่จะให้เขาพัฒนาสู่มาตรฐานสากล เราเป็นเรียกว่า full scheme owner นะคะเรามีทั้งตัวมาตรฐานเรามีทั้งเครื่องมือประเมินเราสามารถที่จะวิเคราะห์ค่าทางสถิติความเป็นธรรมความเที่ยงตรงความเชื่อมั่นและผลการดำเนินงานทั่วไปของข้อสอบนั่นก็คือเราดูทั้งระบบ ให้องค์กรรับรองนำไปใช้ และถ้าข้อสอบมีปัญหากระบวนการมีปัญหาเราเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องเป็นคนปรับปรุงแก้ไขเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์กรที่ทาง NAC หรือว่าทางคณะกรรมการการมาตรฐานแห่งชาติ NSC เนี่ยเขามารับรอง ก็จะไม่ผ่านเนื่องจากว่าเกณฑ์ไม่เป็นไปตามสากลที่เขากำหนดนะคะเราก็ต้องมาปรับแก้เรื่องมาตรฐานอาชีพเครื่องมือประเมินณเวลานี้ก็คงจะพูดถึงเครื่องมือที่เป็นทั้งข้อสอบด้วยนะคะอาจจะเป็นเครื่องมือประเมินด้านข้อเขียนด้านสัมภาษณ์วิธีการประเมินของการที่จะกำหนดให้มีการประเมินครั้งแรกการต่ออายุอย่างไรการพักใช้เพิกถอนก็ต้องสอดคล้องตามหลักสากลภายใต้ของการรับรองหน่วยรับรองบุคลากร ISO IEC 17024 อันนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจที่ทาง Assessor เองท่านต้องทราบ ว่าการที่ท่านจะไปให้ข้อมูล การท่านจะไปรับรองเนี่ยท่านรับรองอย่างไร แล้วท่านรับรองบนหลักเกณฑ์อะไร ท่านเป็น assessor โดยสมบูรณ์แบบไหม ถ้าตามโครงสร้างของการเป็น accreditation body เนี่ยท่านจะไม่ได้ใช้เป็น assessor แบบ 100% เพราะว่าถ้าเป็นท่านก็ต้องผ่านทาง สำนักงานคณะกรรมการการมาตรฐานแห่งชาติ